มีเห็ดตายเห็นไหม เห็ดแชมปิญอง ไม่มีใครกินหรอก งอกเฉยๆ Ja, mein Schatzi. พาเดินไปดูถั่ว เดินไปทางไหนทีนี้ มีบ่อนเดิน ชุบ ถั่วนั่ง ถั่วแขก เห็นไหม ถั่วนั่ง ถั่วแขก อันนี้แตงโม แตงโมแก เห็นติดหน่วยอยู่เด้ อยู่ตรงไหนล่ะ เมื่อกี้เห็นหน่วยอยู่ เห็นหน่วยอยู่ตรงนี้ เห็นหน่วยไหมนี่ นี่ติดตั้งหน่วยนึงแน่ ตรงนู้นอีกหน่วยนึง พาไปดู นี่ติดสองหน่วยนะ ว่าไม่ได้ แตงโมแม่ย่า ตรงนู้นได้อีกหน่วยติดหนึ่ง โอ้ย ได้กินอยู่ปีนี้ ข้างนอกนะ แต่ในเฮาส์คงกินไม่ได้กินดอก นี่ตรงนั้นต้นหอมแก นะ ส่ำนี่แหละเด้อ พามาดูส่ำนี่แหละ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ